เมื่อวานมีลูกแบบสะใจหลายลูกเลยเนาะแบบปุ้ม
เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โล่งใจค่ะ ก็เหมือนแบบว่าก็เหมือนเราก็ทำได้ทำ
หนูรู้สึกว่าทุกคนมาแล้วเราก็ต้องมาสิคะ
เราจะไม่มาคนเดียวได้ยังไง
ไงเรา
หลายคนบอกเกิดอะไรขึ้นทำไมเตยหัตถยา 17 แต้มแล้วก็นี่เซต เสิร์ฟเซตส่ง กลับไปซ้อมกัน4 วันที่กรุงไทยมันทำให้เราเขาเรียกอะไรเข้าขากันนะลูก
ก็ซ้อมสั้นอย่างเดียวอะ
จริงเหรอ
<laughs> บอลอยู่ไหนก็ต้องยัดนะ
ซ้อมสั้นอย่างเดียวกันเลยเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่อะมันก็ไม่เชิงค่ะเพราะว่า สนามที่แล้วบอลเร็วทำแต้มค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ยช่วยตัวหลักค่อนข้างน้อยก็เลยสนามนี้ก็เลยแบบพยายามที่จะแบบช่วยให้ได้มากที่สุด
แล้วเห็นพี่บอยเห็นซ้อมบล็อกอีกบล็อกนี่คือเหมือนแบบเน้นๆเลยว่าแบบว่าต้องซื้อเลยว่าจังหวะขึ้นไปต้องได้อะไรเงี้ย
ใช่ อ่า ใช่ค่ะ ก็ด้วย
แล้วเป็นไงบ้างผลงานเมื่อวานเตยเป็น
ก็
เฮ้ยครั้งแรกว่ะที่แบบว่า
ครั้งแรก
ตัวเร็วแบบว่าทำคะแนนได้เยอะมากอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาถูกป่ะ
อ๋อ ใช่ถ้าเป็นชุดนี้ก็ครั้งแรกเลยที่แบบบอลเร็วแบบทำแต้มกันได้เยอะอะไรเงี้ย
ดีใจไหมความหนักหน่วงในการซ้อมอ่ะ
โอ้ยก็ดีใจก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะได้ตีบอลเยอะเลย
นุกนิกบอกเสิร์ฟแบบใส่พานมาแบบว่า
<laughs> ก็คือ จริงๆกลับไปก็คือก็ชัดเจนว่าแบบเราต้องให้บอลเร็วแบบว่าช่วยทำแต้มให้ได้เยอะขึ้นด้วยไงค่ะแล้วพอจ่ายไปเงี้ยพี่เขาก็ช่วยเราด้วยเลยค่ะต่ำบ้างสูงบ้างเขาตีบ้างหยอดบ้างอะไรเงี้ยเราก็
เห็นบางลูก
พอมีความมั่นใจมากขึ้นเราก็ยัด
เห็นบางลูกก็คือเตี้ยเนาะแต่ว่านั่นก็คือลูกประสบการณ์นะที่
ใช่
แต่ก็มา
เตยแบบ
ปัดปัดไปไปไป
แต่พอปัดไปจังหวะได้
จังหวะมันได้ใช่ค่ะ
จังหวะมันได้ แล้วสองลูกเมื่อวานขุดเยอะมากขุดลูกตบขุดลูกเสิร์ฟเมื่อวานเขาจี้สองเยอะมาก
เยอะก็ เยอะมากค่ะแต่ว่าก็ถ้าเรารับได้เราก็ไม่เราก็มีตัวช่วยลุกไงคะเราก็พยายามรับให้เข้าเราจะได้ ให้คนอื่นลุก
คือหลายคนอาจจะบอกอุ้ยเมื่อวานแบบว่าเตยทำคะแนนสูงเก่งมากนี่พี่วันนี้พี่บอยสัมภาษณ์ต้องสัมภาษณ์3 คนเพราะว่าขุดขึ้นมาใช่ป่ะ เซต ถวายขึ้นไปเลยอันนี้ตบ เมื่อวานมีลูกแบบสะใจหลายลูกเลยเนาะแบบปุ้มคือปกติบอลเร็วจะไม่เสียงดังแต่เมื่อวานนี้คือแบบเฮ้ย
ใช่
หัตถยาทำไมนางตบแรงแบบปังอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้จังหวะแล้วก็ timing ก็เข้ากันด้วยแล้วก็อย่างทัดดาวก็คือแบบโอ้โหพื้นแทบแตกอะทัดดาวอะ
อย่างเมื่อวานลูกบางลูกที่มันโอเคเป็นลูกแก้ไขและลูกที่เตยต้อง ต้องแก้บอกน้องยังไงเวลาน้องพลาดอ่ะสมมติน้องเสิร์ฟไม่น้องเซตไม่ถึงน้องเซตไม่ได้ให้กำลังใจน้องบอกน้องยังไงสื่อสารกันยังไง
ไม่บางจังหวะก็จะแบบไม่เป็นไรแต่ก็แบบบางจังหวะที่มันแบบไม่ได้จริงๆก็แบบเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงน้องบางทีเหมือนน้องเซตมาน้องก็รู้อยู่แล้วว่าเตี้ยไปใช่ไหมคะแบบเอ้ยช้าไปใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบน้องน้องก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามแบบให้กำลังใจน้องแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับน้องตลอด
มั่นใจขึ้นอย่างลูกหลายคนแบบเฮ้ยนุกนิกครั้งแรกที่จะแบบมาแทนพี่ผู้เลยเพราะพี่ผู้ป่วยอะไรเงี้ยเราผ่านเมื่อวาน
มั่นใจ
มั่นใจขึ้นไหมลูก
ก็มั่นใจขึ้นค่ะก็เหมือนโล่งหนูใช้คำว่าโล่งโล่งสุดท้าย
ขนาดนั้นเลยเหรอโล่งเลยเหรอ
โล่งใจค่ะก็เหมือนแบบว่าก็เหมือนเราก็ทำได้เราก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อไปก็เล่นค่อยๆเล่นไปอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงสองมั่นใจตัวเองขึ้นไหมก่อนอันนี้สองอาจจะ ตกมั่นใจแต่ว่ารับอาจจะมีความแบบไม่ 100% แต่ว่า เกือบ 100% เกือบทั้งร้อยที่เราขุดได้เรารับได้มั่นใจตัวเองกับการรับเสิร์ฟกับการรับตกขึ้นไหมลูก
ก็มั่นใจค่ะมั่นใจเมื่อวานนี้มั่นใจกับทุก skill เลยเพราะว่า
เออ
เหมือนหนูรู้สึกว่าทุกคนมาแล้วเราก็ต้องมาสิคะเอ
เรา
อันนี้
อไง
จะไม่มาเรา
ทุกคนมา
เราจะไม่มาไม่
จะไม่มาคนเดียว
แล้วทำไมถึง
ได้
ได้ยังไง
ไม่ได้
คือเมื่อวานเอาพูดถูกคือว่าทุก skill เนาะคือบางทีเราตบดีเรารับไม่ได้บางคนรับได้ตบไม่ได้เมื่อวานทุกคนมาพร้อมกันหมดเลย
ใช่
ให้กำลังใจทีมต่อยังไงเพราะว่า
ค่ะก็
เราต้องเจอฝรั่งเศสวันศุกร์อันนี้พี่ก่อนให้กำลังใจยังไง
ให้กำลังใจไม่พวกเราก็คุยกันตลอดแล้วว่าแบบ ไม่ว่าผลมันจะแพ้จะชนะหรือว่ารูปแบบของทีมจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นทีมเดียวกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนแบบให้กำลังใจกันตลอด
นะ เราไหลหลังเมื่อวานโดมินิกันไหลหลังได้หลายลูกคราวนี้เขาจับเธอฉ่ำแล้วนะ <laughs> เจอฝรั่งเศสเขาจับเตยฉ่ำแล้วนะเราจะต้องยังไงอะ
เอาอีก
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
เอาอีก
เอาอีก
เอาอีกเหรอไหลหลัง
เอาอีกใช่ไหมเอาอีก
เราเอาอีก
เออะไหลหลังเหรอลูก
<laughs>
ให้น้องไปพักขอบคุณทั้ง3คนขอบคุณที่ สร้างความสุขให้พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจริงๆทั้งทีมเขาโอ้โหซ้อมกันหนักมากแล้วก็วันนี้ซื้อสตรอเบอรี่ซื้อเชอร์รี่มาฝาก
อ๋อแล้ว
เชอรี่
เชอร์รี่มีข้างบน
เชอรี่อยู่เลย หนูยังไม่ได้กินเลยเชอรี่
เชอ
เดี๋ยวเขา
ไปแล้ว
รี่
ขึ้นไปมากล่องนึงกินพอ Congratulation ทุกคน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ เต็มที่เชียร์เต็มที่กับทุกคน
เย้เย
เย้เย
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มา
้
้ขอบคุณค่
คุยกันวันนี้บ๊ายบาย
ขอบคุณค่
บ๊ายบายขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชอรี่อร่อยมาก
มันหวานไหมเนี่ยอันเนี้ย